สวัสดีจ้าบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแสบจ้าเนี่ยจ้าลูกค้าประจำเขาจ้าแม่เจี๊ยบ
สวัสดีครับ นี่ครับหลังแรกเลยไหมครับออกบ้านบ่าวเบี้ยวมากับเป็นบ้านแม่เจี๊ยบแล้วครับ
จ้าเอิญแม่เจี๊ยบมาเอาของหวาน อันนี้ PFC เพิ่นเหมานะแม่เจี๊ยบ
ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้าน
บ่โอ้
เอาย่างละสีรถนะ
FC ใจดีครับเป็น
จ้า เนี่ยจ้าอันแม่เจี๊ยบให้พรพี่
เหมาให้
FC เพิ่นนะเพิ่นเหมาซองบ้าวเบี้ยวสั้น
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อมีสุขภาพแข็งแรง
จ้า
ครับรับเอาเด้อครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้
จ้า
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านนะครับมัน ครับพี่น้อง
นี่จ้าจ้านี่จ้า
เป็นบ้านห้างๆครับ
ลูกค้าประจำ
ออกมาจากบ้านบ่าวเบี้ยว
คือกันจ้าเพิ่นก็อุดหนุนบ่าวเบี้ยวตลอดเนาะ
อันนี้เป็นซื้อประจำนะครับเป็นลูกค้าประจำเลยนี่
จ้า มื้อนี้มีพี่ FC เพิ่นเหมาของหวานบ่าวเบี้ยวมื้อน่ะบ่าวเบี้ยวก็เลยมาแจกของหวานสั้น
มี FC ใจดี FC ใจดีเพิ่นเหมาของหวานให้
อ้าว
แจกลูกค้าให้
มาแจกสมนัง
มาแจก่นะมาแจก
แม น เพิ่นเหมาให้แล้ว FC เพิ่นเหมาเลยนะ
อวยพรให้พี่ FC เพิ่นนะ ขอบคุณพี่ FC เลย
ขอบคุณหลายๆจ้า
คร
จ้า ไปัจ้า
บ ไปครับบัดนี้
จ้าจ้านี่บ้านอ้ายจ้าเขาก็มาแจกของหวานแล้วจ้า จ้าพี่ FC เพิ่นใจดีเพิ่นเหมาให้บ่าวเบี้ยวจ้าอ้าย
คร
อวยพัรให้เพิ่นนะ
บ
อยู่ดีมีแฮงนะครับ
ครับรับ
จ้า
วันนี้หลายครับ
นี่แม่มาเอาแม่
นะครับ
สองถุงจ้า จ้าน้ำหวาน
ขอบคุณละ2 ถุงนะครับนะครับ
ข้าวโพดสาคู จ้า
ขอบคุณจ้า
คุณขอบพระคุณพี่ FC ใช่ไหม
เออขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปครับพี่น้องไปนะครับเดี๋ยวไปแจกต่อในบ้านนะครับ
จ้า
ครับ
จ้านะจ้ากับมาหอดร้านของมันใกล้ได้จ้า
นี่ครับจะเป็นร้านข้าวมันไก่อยู่ทางกัน
เอ็มใส่ถุงปะ ใส่ปะ
หมู่บ้านบ้าเบี้ยวนะครับ
อ้าวจ้า พอดีพี่เพิ่นมากินข้าวจ้า มาเด้อจ้ามาเอาของหวานจ้า
มา แม่ค้าขาประจำนะมารับของฟรีเด้อ
มาแม่ให้เกียรติมาแม่
อันนี้พี่ลูกค้าเขาเจ้า
เอามาเอามาเอาอันไหนมีอันสีเขียวครับนะ
ก็อุดหนุนดีนะครับนี่ครับ
จ้า บัวร้อยบ่บัวร้อยค่ะรอบนาเด้
ทับทิมบ่มีบ่
อ ทับทิมไม่มีค่ะอันนี้ PFC เพื่อนอันใจดีเพื่อนเมาเบ้าเบี้ยว
เหมาให้ครับ
โอ้
จ้าขอบคุณ PFC เลยนะเกียรติ
อวยพรให้เพิ่นนำนะครับ
จ้า
อันนี้กับลูกค้าเพิ่นซื้อซอยประจำเนาะครับ
มีตาสาคูจ้า
มาเจมา
ทำแจกจ้าอันนี้ทำแจ
เอา
ก
ลูกเอาไหมครับไม่เอาเหรอ
อันนี้แจกนะคะแจกเลย
โอเค
นะ
อ้าว
ขอบคุณมาก
ครับ
จ้า
ค่ะโอ้
ไปจ้าไปแจกในบ้านต่อปะเนี่ยจ้า
ครับ เดี๋ยวเราไปแจกในบ้านนะครับนะครับ
ยายมาเอาของหวานยาย
นะครับเป็นหน่อยเอามาแจกยายครับนี่ครับ
ของหวานฟรีดิจ้าเดี๋ยวเอาให้ จ้า
ยายงงอยู่คือกินของหวาน
ยายเจ้าของโรงสีนะครับ
อันนี้พี่ FC เพิ่นใจดีเพิ่นเมาเบ้าเบี้ยว
เพิ่นเหมาให้แล้วครับยาย
ให้พรเพิ่นเนี่ย
ว่า อ่ะสุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยร่ำรวยให้ถึงหวยรวยเบอร์นะ
จ้
คร
วันที่ 1
าขอบคุณจ้า
ับรับเอาเด้อครับพี่ ไปครับไปนะครับเดี๋ยวเราไปต่อครับ
กดไล่กดไล่
นี่ครับ
จ้าลูกค้าประจำเขาคือกันจ้า
พอลูกค้าประจำไปแล้วครับนี่ครับ วันนี้มี FC เพิ่นใจดีเนี่ยเพิ่นมา เหมาให้ละ
จ้าไปจ้า
ไปครับ
จ้า
ครับเล็กน้อย
น้ำหวานมาแจก
ข้ามถนนเอาไปให้ย้ายนะครับนะครับ
จ้าน้ำหวานฟรีนะยาย
พูดหลาย
จ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อไหน
ครับ
บัว
มีพี่น้อง FC เพิ่นใจดีย้ายเพิ่นเอามาเหมาให้แล้วครับ
จ้าให้พรพี่เพิ่นนะจ้ายายให้พรพี่นะ
เออ ให้อยู่ดีมีแฮง
ครับ นะครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ให้อยู่ให้ยืนให้อยู่
ขอบคุณหลายครับ
ให้หาเงินหาคำให้หมานให้โชคให้หมาน
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับไปครับพี่น้อง
ไปจ้า
นะครับ
จ้าอันนี้หมาบ้าเบี้ยวจ้า
<laughs>
จ้า
ครับ ครับมื้อนี้ก็มาแจกลูกค้าประจำนะครับพี่น้องมันก็ซื้อซอยบ้าเบี้ยวประจำนะครับนี่ครับ
จ้าอันนี้ให้ตานะจ้าสองถุงจ้า
นี่ครับ ตาอวยพรให้นะตา อวยพรให้ลูกหลานนะตา
ให้พรเพิ่นนั่นน่ะให้พร FC เพิ่นนั่นน่ะ
<laughs> ครับ
ไม่เท่าไหร่อันนี้ FC ใจดีเพิ่นแจกก็เลยเอามาแจก
<laughs> มี FC ใจดีไหมนี่นะ ครับ
น้ำหวานนั่นข้าวโพดสาคู
อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็ซื้อซอยประจำนะครับนี่ครับ <laughs> ไปครับพี่น้องรอต่อครับ
จ้า ไปต่อ หาแจกน้ำหวาน
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเบ้าน้ำนะ
เป็นบ้านว่าวนะ
บ้านเบ้าน้ำอันนี้
นี่ครับบ้านเบ้าหนำนะครับช่วงนี้เบ้าหนำเพิ่น
มื้อนี้ของหวานต้องเฮ็ดแจก
จ้า
เฮ็ดก่อสร้างอยู่นะครับเพิ่น
ฟรีบ่หรือว่า
อัน PFC เพิ่
กำลังเฮ็ดบ้านเพิ่นอยู่นะครับ
โอ้ FC เหมาบ่ขอบคุณนะคะ
นเหมาแม่ จ้าเหมาเบ้าเบี้ยวจ้าให้พรเพิ่นนะแม่
ครับ
FC ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้
จ้
อ
ครับรับเอานะครับพี่
าขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
อัน
คนเดียวเบ้าน้ำน่ะ
นี่ครับ
มายายมาเอาน้ำหวาน
มารับหวานครับ
เราบัดลงมาเมื่องานนะเอาขอบคุณมาหา
ยายอันนี้ PFC เพิ่นเหมานะจ้า
เอายายอวยพรให้พี่เพิ่นนะครับ
ยายไหวพรให้เพิ่นนะจ้า
เออขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
จ้าขอบพระคุณจ้ายาย
รับเอานะครับพี่ นะครับเดี๋ยวไปส่งกัน
ตา
แม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อซอยประจำนะครับนี่ครับ
น้ำหวานยาย
ร้านค้า
อ้าว
แม่ใหญ่กับแม่ใหญ่
อันนี้ FC เพิ่นแจกก็จ้าเพิ่นใจดีเพิ่นเหมาน้ำหวานเมาเบี้ยว
<laughs> มื้อนี้เพิ่นเหมาให้แล้วแม่ใหญ่
ให้พรเพิ่นก็ได้ไหมยาย
เออให้มีความสุขความเจริญเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
นะครับมาพี่บรรรับเอานะครับ
บาย
ครับอันนี้ก็อีกครอบครัวหนึงนะครับครอบครัวละ2ถุง
จ้าขอบคุณคร
ครัับ
บ
นะครับ
อย่าเอาไปให้แม่ยายก่อนจ้ะ
เดี๋ยว ให้แม่ใหญ่นะครับ
หวาน
แม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อของซอยบ่อยเบี้ยวประจำนะครับนี่ครับ
จ้านี่แม่ยาย อันนี้ฟรีมื้อน่ะ
<laughs> เอาแม่ใหญ่อวยพรให้พี่น้องเพิ่นนะแม่ใหญ่
FC เพิ่นเหมาบ้าเบี้ยว จ้าก็เลยเอามาแจก
เออขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า
ครับไปครับพี่น้อง
บาย
นี่ครับพี่น้องมากลับมาเอาอีกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรับของหวาน
ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณ FC เพิ่น
นะครับ มื้อนี้มี FC เพิ่นนั่นใจดีครับเพิ่นเหมาให้แล้วครับบ่าวเบี้ยวก็เลยได้มาแจกให้พี่เพิ่นเนาะครับ
จ้าน้องยิ้มกับน้องโบ๊ทเลยจ้า
น้องโบดเนี่ยครับซื้อซอยประจำนะครับ อันนี้ก็เลย
ถือเลยเนาะอ้าวร้อนร้อน อ้าว จ้า
นาเฮียน มาประมาณไหนนะเฮียน
แม่หมวยมาน้ำหวานให้ FC ให้นะเฮีย
นี่ครับอันนี้เพิ่นก็ซื้อซอยนะครับเก้มวยนะครับ
ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงจ้า
จ้า
หมานเงิน
สาธุ
บัดนี้ก็เหลือสองถุงนะจ้า
ครับมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับมื้อนี้ก็เฮ็ด
หลายพี่เพิ่นเมามา50ถุง
50ถุงครับ
บ้าวเบี้ยวก็เลยเอามาแจกเฉพาะที่ว่าแบบ รอบแรกก็คือเอาลูกค้าที่ว่าประจำก็เนาะบ้าวเบี้ยว
ครับก็ขี่เข้ามาในหมู่บ้านนี่แหละครับขาประจำที่ว่าเฮาขายเพิ่นนะครับ
หลายๆที่เฮ็ดแจก
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า จ้าเนี่ยเบิร์ดแล้วจ้าพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้กับ PFC เพิ่นกับเหมา50ถุงเนาะบ้าวเบี้ยวเนาะ
ครับครับมันเกิดมาอันที่ว่าร่วมมันทำบุญพร้อมอีกสองถุงเนาะ
กับเบี้ยวกับเฮ็ดเกินมา2ถุงก็คือร่วมทำบุญกับพี่เพิ่นเลยจ้า
ครับ
ไปจ้าบัดเนี่ย
ไปครับเดี๋ยวเฮากลับบ้านกันครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านไปพร้อมเนาะครับ
จ้านี่ทางเมื่อบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโครงการถนนนะจ้าถนนทางหลวงจ้าเพิ่นเฮ็ดตัดมาทางบ้านบ้าวเบี้ยวเนี่ยจ้า
ทางหลวงอันทางตัดครับ
จ้าพุ่นน่ะจ้าบรรยากาศโอ้ ทางนี้ก็จะสามารถ ลัดไปอุดรได้เนาะบ้าวเบี้ยวเนาะ
แม่นครับทางนี้อุดรได้เลยนะครับ
จ้า ไปอุดรง่ายจ้ะกับโครงการเพิ่นวางไว้หลายปีแล้วจ้ะเพิ่นกับเพิ่งเริ่มเฮ็ดแล้วจ้ะ
อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ
แม่นจ้ะไปจ้า
ครับบรรยากาศเนาะ
กลับบ้านกัน
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เอาของหวานไปแจกพี่น้องมันมาแล้วแล้วนะครับครับเบิดพอดีครับ
ภารกิจ เรียบร้อยแล้วจ้า
50ถุงกับแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง
จ้า
เข้าไปแจก
ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่
FC จ้ะ
ใจดีที่ว่าเหมาของหวานบ่าวเบี้ยวนะครับแล้วก็ให้บ่าวเบี้ยวนำไปแจกพี่น้องในหมู่บ้านเนาะครับ
จ้ะ มื้อนี้ก็มีความสุขเนาะว่าเบี้ยวเนาะ
ครับก็ได้คำอวยพรแล้วก็เห็นรอยยิ้มชาวบ้านเนาะครับก็รวมถึงบ่าวเบี้ยวก็ซ้ำมันเป็นตัวแทนเนาะ
เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญให้พี่นะครับ
ก็คือว่า
พี่เพิ่นก็บ่ประสงค์กันเอ้ยน้ำเนาะก็เลย
พี่เพิ่นบ่ประสงค์ออกน้ำจ้ะแต่ว่าเฮากันนี่ละจ้ะก็ให้อัน ชาวบ้านอวยพรให้พี่เพิ่นน้ำจ้ะเพราะว่าพี่เพิ่นเป็นคนทำบุญมาร่วมทำบุญมาเนาะจ้ะก็เป็ดน้อยกับบ้าวเบี้ยวก็อนุโมทนาบุญในครั้งนี้น้ำเด้อจ้า ขอให้พี่อันลำลำรวยๆจะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็ห่างไกลจากโรคภัยเนาะจ้ะพี่เพราะว่า ตอนนี้ก็ อย่างเดียวจ้ะที่ว่านั่น อัน ปัญหาระดับใหญ่ของประเทศเลยเนาะ ก็คือโควิดจ้ะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็พยายาม
ช่วยกันเนาะ
จ้ะ ป้องกัน รักษาสุขภาพจ้ะ คือจั่งเฮาออกไปแจกของไปแจกหยัง เฮาก็ใส่หน้ากากอนามัยจ้ะ ก็ไปข้างนอก เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็มีมาตรการมาเด้จ้ะ ถ้าผู้ใดออกนอกเคหสถานบ่สวมหน้ากากก็เสียค่าปรับจ้ะ ตอนนี้
แม่
นจ้ะ ก็ป้องกันเฮานำ แล้วก็ป้องกันคนรอบข้างเฮานำเด้อจ้ะ
ครับ
จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ บ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ นั่นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า